สวัสดีจ้า มาแล้วมาแล้วแมวล่าแมวล่า สวัสดีครับกับบรรยากาศฝนตกมื้อนี้เด้อ มากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ยนี่มื้อนี้ได้กิน แกงหมักฟักใส่วุ้นเส้นไก่ ลาบไก่ เน้นๆส้มผักเสี้ยนสดน้ำโกโก้โอ้ยเบาแล้วครับ เบาแล้วกะสดน้ำจักบาทก่อนเด้อพี่น้องน้ำส้มผักไหม คนสมัยก่อนบอกว่าคันสดน้ำส้มผักแล้วมันมีแห้งตัวพะนะ มื้อนี้ครับบรรยากาศฝนตกครับฟังเสียงสดน้ำพี่น้อง นี่แหละครับ ฝนตกในวัน มื้อนี้เป็นวันพืชมงคลเนาะแต่ว่าบ่จัดงาน มาครับมา ลาบไก่ กับบรรยากาศฝนตกนี่แหละครับชีวิต ชายโสด <laughs> กินเดี๋ยวพ่อเป็นนี่แหละพี่น้อง นี่ไหมส่วนมะเขือ พี่น้องเออบ่อยากพาก มึง <coughs> ม่วนทำยังไง ม่วนทำยังไงพี่น้อง ฟังเสียง สมพอดี แนวกินบ้านๆครับแกงไก่วุ้นเส้นไก่บักบักไก่บ้านนี่เนี่ย ฟังเสียงสด มาเด้อ เพื่อให้มันกิน ข้าวเที่ยงกันเลยอันนี้ ข้าวเที่ยงกับ ข้าวเช้ารวมกันมื้อเช้ากินกาแฟดำครับ ลดน้ำหนักไปในตัว ซดน้ำสมผักก่อน แซ่บตัวละ พี่น้อง ม่วนผักครับเนี่ย ขอบคุณนะครับสำหรับ การติดตามขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์ให้ <coughs> นะครับ ผมกับว่าคอยได้ลงคลิปดอก มันขึ้นอยู่กับงานเนาะ โดนๆจังสิมาหา นี่แหละครับของแซ่บมึงลาบไก่ พี่น้องสดรวย แซ่บหลาย ส่มผักเสี้ยน ส่มผักเสี้ยนพี่น้องเอ้ย มึง เออ ผักเสี้ยนนี่ ของแท้ ต้องมีดอกพร้อมเด้ มึง ม้วนคำใหญ่ลงไป ฟังเสียงกินโลดพี่น้อง มาเด้อ ข้าวเที่ยง ข้าวหงายตาเหลือก ข้าวเช้าบวกข้าวเที่ยง เขาเอิ้นข้าวหงายตาเหลือก ตบลงไป โอ้ย แซ่บหลาย นี่แหละเมนู แกงไก่ ใส่วุ้นเส้นหมากฟัก ลาบไก่ เน้นๆ ส้มผักเสี้ยนนะครับ ขอบคุณที่กำลังติดตามนะครับทุกคน เดี๋ยวสิลงอาหารเมนูแปลกๆ ดอกเนาะ แล้วขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ที่มาให้ส่งแรงใจกับหนุ่มน้อยหน้ามน คนจนใจซื่อสารคามบรบือ โสดซิงบริสุทธิ์นะครับผม ขอบคุณหลายๆ นะครับผม สวัสดีครับ